โอเค สวัสดียามกลางคืนนะครับ ไม่รู้ว่าเป็น หกสามแปด หรือว่า หกศูนย์หก เนาะ นะครับ ก็ ระหว่างที่รถยังมาไม่ถึง นะครับ วันนี้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับ ก็ สะเทือนไปถึงจังหวัดที่อยู่ติดกับพม่าคือเชียงราย แม่ฮ่องสอนตากนะครับ รวมไปถึงไม่ใช่แค่ในภาคเหนือ บ้านผมเนี่ยภาคกลางก็โดนนะครับ นครสวรรค์ไม่โดนนะ แต่มันสะเทือนไปถึงกรุงเทพมหานครท่านผู้ชม แล้วมันมีรายการที่คุณสรยุทธ์เนี่ยอ่านข่าวอยู่นะครับ จู่ๆเนี่ยมันก็สั่น นะครับ มันสั่นแบบว่าไม่ได้ของหล่นอะไรพวกนี้นะครับ มันสั่นเฉยๆ คิดดูดิ พม่าอยู่ไกลจากกรุงเทพอีกนะ คิดดูสิว่าแผ่นดินไหวอะยังสั่นสะเทือนมาถึงกรุงเทพได้ท่านผู้ชม เพราะว่าตอนที่ผมช่วงบ่ายช่วงเช้าเนี่ยนะครับ มันเกิดช่วงเช้าเนาะ มันมีอยู่โรงเรียนหนึ่งอะที่จังหวัดเชียงรายนะครับ นักเรียนก็เหมือนกำลังนั่งเรียนกันอยู่นะครับ มันมีคลิปเต็มอยู่นะครับ และทีเนี้ยมันเกิดสั่นนะครับ มันจะมีจอเอ่อโทรทัศน์ผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นจอโทรทัศน์นะครับ ดับเลยท่านผู้ชม แล้วแบบว่ามีสิ่งของเล็กๆน้อยๆที่มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนเป็นกล่องในสยามร่วงลงมา นี่นะวิ่งหนีออกทัน บางโรงเรียนในจังหวัดเชียงรายอ่ะถึงขั้นวิ่งหนีออกมานอกโรงเรียนนะท่านผู้ชม เพราะว่าบางโรงเรียนมันมีหลายตึกเนาะสี่ห้าชั้นอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ผมก็งงว่ามันสะเทือนมาถึงกรุงเทพได้ไง งงไหม เอาตรงนะในนครสวรรค์น่ะยังไม่โดนเลยท่านผู้ชม บ้านผมอะ แล้วคิดดูกรุงเทพโดนได้ไงอะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าภาคใต้โดนไหมนะครับ หรือว่าอาจจะแค่ในภาคเหนือแล้วก็กรุงเทพมหานคร โอ้โห แผ่นดินไหวเกิดจากพม่าแท้ๆ ในขณะเดียวกันกรุงเทพก็อยู่ห่างจากพม่าเป็นพันโล มันสะเทือนได้ไงท่านผู้ชม หกสามแปด ไฟกระพริบ หมายเลขอะไรฮะ โอเค วันนี้เล่าแค่เรื่องเดียวพอ นะครับ นี่ชอบอ่ะ พอขอรอสุดยอด หมายเลขอะไรฮะ ชอบจังเลยเปิดไฟกระพริบอ่ะ ห้าสองศูนย์เก้านะครับรถหนึ่ง หกสามแปด